สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับวันนี้เรากลับมาพบกับคลิปดวงความรักนะคะ รายเดือนมิถุนายนนะคะ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนะคะ สำหรับคนที่จบไปแล้วนะคะ ของชาวธาตุดินเนาะ ก็ชาวธาตุดินนะคะ ก็ได้แก่ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเนาะ โอเค ขอดูพลังงานของชาวธาตุดินกันก่อนเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุดินค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ก็รับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะ ในหัวข้อของคนที่จบไปแล้วเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งคนคุยเก่าแล้วก็คนที่เอ่อเป็นแฟนเก่าคนรักเก่าอะไรแบบนี้นะคะ มาเริ่มดูกันเลยเนาะ มีไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ Temperance แล้วก็ The Emperor นะคะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวธาตุดินนะ พลังงานของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงกับตัวเอง อืม รู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยมีเหตุผลในการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นเนาะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ เรามองว่าตัวคุณมีอิสระให้กับตัวเองมากขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี แล้วก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่ามีแบบแผนอะไรต่างๆที่มันชัดขึ้นนะคะ รู้สึกว่าอยากที่จะมองหาความรักที่มันมีความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ไม่ใช่เหมือนแบบว่าเราคบเพราะความรู้สึกไปเท่านั้นน่ะนะ มองถึงอนาคตมองถึงเป้าหมายในชีวิตด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูเกี่ยวกับความรู้สึกของคนที่จบไปแล้วนะคะ ของชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินก็ได้แก่ชาวราศีมังกรพฤษภกันนะคะ ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยตอนนี้ มีไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมานะคะ ไพ่หกไม้เท้าค่ะ ห้าไม้เท้า หกไม้เท้า แล้วก็สามไม้เท้าค่ะ คนเก่าๆของชาวธาตุดินเนี่ยเรามองว่าเขาก็มีความคาดหวังแหละว่าอยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในทิศทางที่ดี คือถ้าเป้าหมายเนี่ยมองว่าอยากที่จะกลับมาเป็นเพื่อนกัน หรือว่ากลับที่จะมาสานสัมพันธ์ในรูปแบบใดๆก็ตามอะ เรามองว่ามันมีความคิดของเขาว่าตัวคุณน่ะจริงๆมีในส่วนของคุณสมบัติต่างๆที่มันเข้ากับเขาได้ดี หรือว่าเป็นอะไรที่เป็นส่วนผสมที่ลงตัวหลายๆอย่างนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องอื่นๆ แต่ก็มีในเรื่องของอีโก้แหละที่เราก็ยังมีด้วยกันทั้งคู่อะไรประมาณนี้เนาะ เหมือนกับอาจจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงทั้งคู่อะนะคะ เราขออนุญาตดูเพิ่มเติมนิดนึงว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ กับชาวธาตุดินนะ คนเก่าๆของคุณนะคะ Queen of Wands ก็มา ราชินีถือไม้เท้า ห้าเหรียญ The Sun นะจ๊ะ ขออีกหนึ่งใบ มีไพ่ King of Swords ขึ้นมานะคะ ในช่วงเวลานี้เรามองว่าตัวเขาก็รู้สึกเหงานะ เวลาที่ไม่มีคุณนะคะ ก็ถามว่าอยากเริ่มต้นใหม่ไหม ในใจเขามีคิดแบบนั้นด้วยนะ แต่เขาก็คิดว่ามันต้องมีปัญหาอุปสรรคผ่านเข้ามาทดสอบเขาเยอะแยะมากมายแน่เลย ถ้าเกิดว่าจะมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอะนะ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำตัวเองให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นก่อนนะคะ โอเค ขออนุญาตดูเพิ่มเติมหน่อย แล้วหลังจากนี้เขาจะมีการ take action อะไรไหมคะ จะทำอะไรไหม มีไพ่ The Hermit ขึ้นมา หนึ่งถ้วยจ้า มีอะไรอีก The Empress แล้วก็ Page of Cups นะคะ ตัวคุณน่าจะได้สัญญาณอะไรบางอย่างจากเขาแหละนะคะ คิดว่ามีการที่แสดงออกแหละว่าความรู้สึกที่มีณตอนนี้เป็นยังไง มีเกณฑ์ในการเริ่มต้นพูดคุยกัน สานสัมพันธ์กัน มีหนึ่งถ้วยด้วย เขาน่าจะอาจจะบอกสารภาพความในใจกับคุณ รวมถึงในเนื้อหาต่างๆที่มันนำไปสู่ข้อความที่คุณจะรู้ได้ว่าเนี่ยแหละคือความห่วงใย ความรู้สึก เอ่อ ชื่นชอบ หรือความรู้สึกที่ยังคิดถึงอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีไพ่ The Hermit ขึ้นมาด้วยเนาะ ซึ่งเรามองว่าต่างคนก็ให้พื้นที่และให้ สเปซ เอ่อ มีเวลาส่วนตัวของตัวเองได้ค่อนข้างโอเคเนาะ เขามองว่าคุณเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกได้เลย คือเป็นคนที่มีความพร้อมอะค่ะ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ในหลายๆด้าน อ่า ถ้าในอนาคตมันมีโอกาสที่ดีเนาะ เขาก็มองว่าตัวคุณมีคุณสมบัตินั้นน่ะนะ เราขออนุญาตดูเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกัน แนวโน้มหน่อยเป็นยังไงเอ่ย หลังจาก take action แล้วเนี่ย Nine of Cups ขึ้นมาจ้า Three of Cups นะคะ สามถ้วย Page of Swords แล้วก็ขออีกหนึ่งใบจ้ะ สี่ดาบนะคะ มีเกณฑ์ในการที่นะคะ จะได้พูดคุยกันมากขึ้น เรามองว่าอ่าพอเริ่มมีการที่ส่งสัญญาณอะไรบางอย่างมาแล้วเนี่ย ตัวคุณก็ไม่ได้ปิดใจนะคะ มันมีการเหมือนการได้เลี้ยงสังสรรค์หรือว่าการออกไปแฮงเอาท์อะไรด้วย อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนกลุ่มเพื่อนกันต่อกันให้ติดกลับมามากขึ้นเนาะ แต่มันต้องผ่านช่วงระยะเวลาที่มีในเรื่องของการ healing เยียวยาหัวใจตัวเองแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าคือบทสรุปอะหลายๆคนก็อาจจะนิ่งๆกันอยู่ในระดับที่แบบเอออย่างเชิงดูเชิงกันไปก่อน ยังไม่ได้รีบร้อน แต่ถามว่ามีโอกาสได้พบปะกันบ้างไหมมีนะ โอเคเราขออนุญาตดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ แนวโน้ม outcome เพิ่มเติมหน่อย มีไพ่หกดาบค่ะ มีไพ่ The Tower มีอะไรอีก Page of Wands เด็กถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ Death นะคะ มีการพูดถึงคนเก่าๆด้วยนะ แล้วก็มีหกดาบขึ้นมานะคะ เด็กถือไม้เท้า The Tower มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าตอนนี้เนี่ย ณ ตอนนี้สถานะความสัมพันธ์มันคือการจบลงแล้วใช่ไหม มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในแบบที่คุณอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้นะ คืออาจจะมีการเริ่มต้นใหม่หรือไปต่อกันในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งได้นะคะ ก็สำหรับบางคนที่รู้สึกว่าเออเรา move on ไปข้างหน้าแล้วเนี่ย ก็รับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ โอเค เรามาดูเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงคำแนะนำจากไพ่นะคะ ว้าว Two of Cups The Moon มีอะไรอีก The Lover โอ้ ไม่ธรรมดา King of Pentacles ค่ะ เอาแบบนี้แล้วกัน เชื่อว่าหลายคนลังเลแหละ เอ จะยังไงดี จะให้โอกาสจะกลับไปไหม จะคุยดีไหม จะยังไง ก็มองเขาเป็นโอกาสเป็นทางเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์แล้วกันค่ะ มีทั้งสองถ้วย มีทั้ง The Lovers ขึ้นมา เรามองว่าชาวราศีธาตุดินเนี่ย น่าจะไม่ได้มีคนเข้ามาแค่หนึ่งคนเนาะ อาจจะไม่ใช่แค่คนเก่าๆ คุณอาจจะต้องเลือกระหว่างเขากับคนใหม่อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราขอดูลัคนาราศีหน่อยว่าตรงกับคนที่คุณคิดไว้ไหมนะ มีไพ่ เอ่อ มีลัคนาราศีพฤษภขึ้นมานะคะ ราศีมังกร ลัคนามังกรนะ ราศีกัน ลัคนากันประมาณนี้นะคะ ก็ขออวยพรนะ ให้ชาวธาตุดินนะคะ ได้พบเจอกับความรักดีๆนะ ในรูปแบบที่คุณต้องการนะคะ ก็ไม่ว่ามีเป้าหมายแบบไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจแล้วกันเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ